สูตรเซรั่มอะทาตัวเหมือนกันแต่ว่าจะราคาถูกกว่าเพราะว่านี่ขวดนี้มันแพงแต่ก่อนขายขวดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็เลยแบบว่าปรับมาใหม่เหลือขวดละสองร้อยบาทขนาดห้าร้อยกรัมคือแบบให้เยอะมากพี่น้องดูสิดูความสวยของเนื้อมัน เนื้อมันน่ารักน่ารักเห็นไหมขวดมันก็น่ารักเนี่ย ขวดมันสวยไหมเนื้อมันก็สวยเห็นไหม คือเนื้อทุกเนื้อทุกอย่างที่ทำทำอ่ะที่ขายอยู่ตอนนี้คือเนื้อเลิศเนื้อต้องเลิศก่อน เห็นไหม เขาทำมันจะเน้นความใสอะความใสของเนื้อทุกอย่างเซรั่มทุกอย่างคือต้องมีความใสอะการที่เราใสเนี่ยเออเวลาคนที่เขาทำเซรั่มที่มันใสๆเนี่ยหมายถึงว่าให้มันดูอ่อนโยนอย่างเช่นแชมพูแชมพูสูตรใสอะก็ให้มันดูอ่อนโยนเหมือนกันแต่จริงๆนะมันไม่ใช่ว่าอ่อนโยนนะคือแบบว่าบางทีเราเห็นแชมพูใสหรือว่าเซรั่มใสเนี่ย เออเราคิดว่ามันอ่อนโยนแต่มันไม่ใช่อ่ะเพราะว่ามันก็จะมีสารที่เราทำให้แพ้ระคายเคืองอะไรอื่นๆอีกแล้วก็การที่มันเป็นใสๆเนี่ยมันก็แค่แบบว่า เหมือนแบบทำให้มันดูอ่อนโยนแค่นั้นแต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะมันอาจจะมีอย่างอื่นแล้วก็ไปดูอีกเพราะบางทีของขุ่นมันก็ดีกว่าของใสๆก็มีแต่ของแพมนี่คือก็อยากให้ลูกค้าเวลาลูกค้าดูเขาก็จะแบบว่าดูเออมันใสนะเออโอเคมันดูอ่อนโยนก็คืออ่อนโยนจริงอันนี้คืออ่อนโยนจริงๆอันนี้มีสารทำให้แพ้ทุกชนิดนะพี่น้องแล้วก็ชุ่มชื้นไม่มีน้ำมันและไม่มีซิลิโคน